สวัสดีค่ะวิวโปรดีนะคะ วันนี้วิวโปรดีนะคะ มีกระบะแคปมาแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านอีกแล้วนะคะ กระบะแคป เอส แอล ตัวนี้นะคะ เป็น เอ็ม วาย ยี่สิบสอง ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตกแต่งแบบนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะแต่งแบบนี้เรียบหรูดูแพงนะคะ เป็นรถสีดำแบบนี้นะคะ สายสายตรงหาวิวได้นะคะ รถเราอยู่ที่ เอส เค ชัวร์บางบัวทองค่ะ แต่งให้ลูกค้าทุกท่านแบบนี้เลยนะคะ ถ้าท่านใดชอบแบบนี้นะคะ หรืออยากจะได้แบบไหนก็เข้าไปดูในช่อง YouTube ของวิวโปรดีได้นะคะ มีแต่งให้ลูกค้าทุกท่านหลายแบบเลยค่ะ เดี๋ยววิวพาไปชมกันนะคะ ว่าคันนี้แต่งแบบไหนกันบ้าง ย้ำนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เชิญชมค่ะ วิวพาลูกค้ามาชมรถกันนะคะ ว่ามีตกแต่งอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ มาที่กระจังหน้าเลยค่ะ กระจังหน้าสีดำแบบนี้นะคะ รุ่น เอส แอล นะคะ จะไม่มีตัวหนังสือคำว่า นาวาร่าด้านบนนี้นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยววิวตกแต่งเพิ่มเติมให้ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้นิสสันนะคะ ตัวครอบเป็นสีเงินดั้งเดิมนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือเป็นสีเงิน ตัวนี้ได้เปลี่ยนแปลงเป็นตัวครอบเป็นสีดำพร้อมกับตัวหนังสือคำว่านิสสันเป็นสีแดงนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะคะ เพราะว่ารถสีดำแล้วก็ตกแต่งด้วยสีแดงแบบนี้สวยงามนะคะ วิวพาไปดูอีกนะคะ ด้านหน้าค่ะ ไฟหน้านะคะ ก็จะติดตั้งครอบไฟหน้าพร้อมกับโลโก้นิสสันสีแดงแบบนี้เช่นกันค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถทำให้ดูขรึมมากขึ้นนะคะ วิวพาไปชมด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะจะมาพร้อมกับซุ้มล้อขนาดใหญ่ค่ะ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อขนาดใหญ่ ลูกค้าท่านใดชอบซุ้มล้อขนาดเล็กเราก็มีบริการให้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อยากได้แบบขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กนะคะ แม็กนะคะ เปลี่ยนเป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ เป็นลายสีดำเงินแบบนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจแม็กลายไหนก็สอบถามลายเพิ่มเติมได้นะคะ วิวพาไปชมกันอีกค่ะ บันไดข้างค่ะ บันไดข้างทรงห้างสีดำ เหมาะกับตัวรถสีดำแบบนี้นะเลยนะคะ หูกระจกเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ตกแต่งสติกเกอร์เพิ่มนะคะ เพราะว่ารถคันนี้จะเน้นสีดำ เพื่อความหรูหราอย่างเดียวเลยค่ะ คิ้วกันสาดค่ะติดตั้งให้ลูกค้าทุกท่านเช่นกันนะคะ มาพร้อมกับฟิล์มไฮคูลเซรามิกนะคะ เอส เค ชัวร์บางบัวทองติดตั้งฟิล์มไฮคูลเซรามิกให้ลูกค้านะคะ เลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเองได้เลย วิวพาไปชมท้ายรถกันนะคะ ท้ายรถขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็มาพร้อมกับ ครอบไฟท้ายแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าเช่นกันค่ะ รุ่น เอส แอล นะคะ รุ่น เอส แอล เอ็ม วาย ยี่สิบสอง ค่ะ โลโก้นิสสันด้านท้ายนะ ก็เปลี่ยนให้เหมือนด้านหน้าเช่นกันค่ะ มาพร้อมกับ liner นะคะ ติดตั้งให้ลูกค้า แบบนี้นะคะ กันชนท้ายก็ติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าเช่นกันนะคะ ลูกค้าก็ได้ครบไปเลยนะคะ แบบนี้มีทั้งบันไดข้างแล้วก็กันชนท้ายนะคะ ถอดคราบรถ เอส แอล เดิมๆแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยววิวพาไปชมภายในรถกันนะคะ ภายในรถนะคะ ลูกค้า ก็สามารถที่จะตกแต่งแค่ภายนอกอย่างเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบเป็นเบาะผ้าแบบว่าเวลาตะจอดตากแดดแล้วร้อนน้อยนะคะ แล้วก็หายร้อนเร็วนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะแคปค่ะ เบาะแคปแล้วก็จะวางไว้ให้ลูกค้าด้านหลัง สามารถที่จะนั่งได้กว้างขวางสบายแบบนี้นะคะ เป็นเบาะแคปขนาดใหญ่ค่ะ มาพร้อมกับแอร์ตอนหลัง แยกซ้ายฝาแบบนี้เลย นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าใช้เงินออกรถน้อยนะคะ ก็ได้แต่ตกแต่งภายนอกแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจแบบนี้ ก็แจ้งวิวมาได้นะคะ เดี๋ยววิวพาไปชมโปรโมชั่นด้านหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ลูกค้าท่านใดสนใจแต่งแต่งรถแบบเรียบหรูดูแพงแบบนี้นะคะ ก็แจ้งวิวมาได้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจแต่งแบบนี้นะคะ เราก็มีบริการแต่งแบบนี้ให้เช่นกันค่ะ ไม่เหมือนไม่เหมือนแบบเดิมๆที่เคยแต่งมานะคะ ไม่ได้มากมายแต่พร้อมใช้งานนะคะ ย้ำนะคะ ใช้เงินออกรถ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจใช้เงินออกรถน้อย แต่ว่าได้การตกแต่งไปแบบนี้ ก็ มาหาวิวที่ เอ เค ชัวร์บางบัวทองได้เลยนะคะ เอ เค ชัวร์บางบัวทองของเรานะคะ มีศูนย์บริการนะคะ ซ่อมสีตัวถังพร้อมเสร็จอยู่ในนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ออกรถไปแล้วก็สามารถที่กลับมาใช้บริการหลังการขายได้เลยนะคะ วันนี้วิวขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ วิวโปรดีให้ได้มากกว่าเสมอ